เมื่อเวลาประมาณ 13:30 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ส่งเข้าเยี่ยมสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่ประทับรักษาอาการประชวรที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก่อนที่จะเสด็จกลับในเวลาประมาณ 14:50 น.นายแพทย์อดิศร ภัทราดูลผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แถลงว่าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกไปประทับรักษาพระอาการประชวรที่โรงพยาบาลศิริราชซึ่งพระสงฆ์เห็นด้วยเพื่อความปลอดภัยนอกจากนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารียังทรงมีรับสั่งให้กำลังใจผู้บริหารและบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนให้ทำงานอย่างเต็มที่และให้ติดตามอาการผู้ป่วยและญาติที่ต้องย้ายออกจากโรงพยาบาลอย่างใกล้ชิด